สวัสดี วันนี้เราจะมาทำกะเพราเนื้อสับกันนะคะทุกคน เครื่องเราก็พร้อมแล้วค่ะ
เครื่องพร้อมแล้วจ้า
เนื้อสับใบกะเพราพริกแล้วก็ต้นหอมแขกนะคะ กระเทียมพริกสับ เรียบร้อยแล้ว เราไปทำกันเลยจ้า ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่กระเทียมลงไป ผัดให้เหลืองหอมเลยค่ะ เหลืองแล้ว ใส่เนื้อสับลงไปเลยค่ะ ผัดไปเรื่อยๆเลยนะคะ สูตรนี้แม่ก็จะใช้แบบว่าจะเป็นเป็นกะเพราแบบแห้งๆ เนี่ยค่ะ ผัดไปเลยจ้า ผัดไปให้มันแห้ง ใส่พริกลงไป ผัดต่อไปอีกเลยจ้า แม่ก็จะบีบีน้ำมันให้น้ำมันออก ถ้าแห้งแล้วนะคะ สังเกตที่ติดกระทะเลยจ้า แห้งเป็นที่พอใจใครชอบแห้งกว่านี้ก็ได้นะคะ แต่แม่แห้งแค่เนี้ยพอดีละ ปรุงเลยจ้า ใส่น้ำมันหอยลงไป ผงนัวนิดหน่อยตามลงไป แล้วก็ผงปรุงรส จากนั้นก็น้ำตาล ผัดให้เข้ากันไปเลยค่ะ แล้วแม่ก็จะเหยาะซีอิ๊วเข้าไปด้วยค่ะ อุ๊ย ไม่ใช่สิ ซอส ซอสถั่วเหลืองนะคะทุกคน ใส่พริกกระหอมแขกลงไปเลย บ้านนี้ชอบเผ็ดค่ะคุณขา ผัดไปเรื่อยๆ ใส่พระเอกของเราลงไปค่ะ
มันซูมไหม มันจะเป็นแบบว่าซูมแบบ
ใบกระเพรานั่นเอง
แก้ๆยังไงวะไม่เข้าใจเหมือนกัน
แค่นี้แหละค่ะทุกคนค่ะ
เพียงแต่นะ
หอมไหมคะ หอมมาก หอมมากเลยค่ะ เรียบร้อยนะคะ ตักใส่จานค่ะ พร้อมเสิร์ฟเลยค่ะคุณขา กระเพราเนื้อยั่วๆมาแล้วค่ะ กะเพราเนื้อสับแห้งๆ